สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีสูบคนเดินเนาะตอนนี้มาพบพอะกับพี่ไม้ในช่องน้องพี่ไม้ซาลาไปอีกแล้วเนาะมื้อนี้พี่ไม้สีมาเฮดเมนูอาหารเสาเนาะพี่น้องแต่ว่าอาหารเสาอยู่ทางฝั่งไทยบมดเลยเสาคืออยู่ทางฝั่งลาวพี่น้องเพราะวะ่าพี่ไม้อยู่กับพี่จอน,นสองคนแบบวะ่าบางเทือกก,กินเขาวสวยสวยเลยพี่น้องเขาเสาเป็นเขาเพศนะนะ แล้วก็เขาเพศดก็เป็นเขาแรกะนะะบางเถือกกิกินเขาเหมือห่อสองเถื่อนเนาะพี่น้องแต่ว่าส่วนลายค่ะปีใหม่สิมาเฮ็ดกินเองเนาะเพราะว่าเฮ็ดกินเองค่ะถือใจกลัวเนาะพี่น้องเขาอยากกินยังเขาก็เฮ็ดกินเนาะแล้วก็มือนี้ปีใหม่สีเฮ็ดแกงน้ำใหม่สมเนาะพี่น้องแกงน้ำใหม่สมทีเอาน้ำใหม่สมมาแต่เล่าแหละพี่น้องซื้อเอาน้ำใหม่สมมาแต่เล่าแล้วก็เมื่อขึ้นนี้พี่จอน,นี่ไปซื้อไก่มาตัหนึ่งเนาะพี่น้องไก่ตหละ ลอยสามสิบบาทน้องพี่น้องลอยสามสิบบาทถ้าเป็นเงินลาวเท่าไรน้องหกสิบเจ็ดสิบตัวละแปดสิบเออราคาอ่ะพอๆกันกับอยู่ลาวพี่น้องไก่ตัวละแปดสิบพันกีบเนาะถ้าเป็นเงินกีบเนาะเป็นเงินไทยกับประมาณลอยสามสิบบาทน้องพี่น้องเออราคาพอๆกันไก่ไก่แล้วก็พี่ใหม่เอาที่น้องใหมส่สมมาแต่ลาวมังมือขี่รถจักมากับพี่ตัวนี้ กับปุ๊กหนึ่งนลพี่น้องกับปุ๊กหน่อยหนึ่งหรอกนี่อีแม่เราห้ถื้อมาเพื่อ,อบายาแกงน้อพี่น้องก็เลยสีมาแกงมาใหม่เลยซะและ้วกามือนี้เข้ากับดดนึงเขาเหนียวเนาะพี่น้องหนึ่ง,ขงเขาเหนีนยวที่แม่น้องอ้นเอามาเอาห้แแล้วเนาะพี่น้องตอนที่พี่ไม่เดินทางมาแล้วนี่เขาเหนียวเพราะว่าพี่ไม่ทื้อถื้อเขาเหนียวมากค่ะพี่น้องถื้อมาหาโลเนาะ แต่ว่าตอนนี้ห้าเกินหนึ่งไปแลวประมาณโลไปเลือหนาจะยังเลือประมาณสามโลไปเนาะพี่น้องเพราะว่าเดือนหนาปีใหม่กับสีเมื่อเล่าแล้วพี่น้องเมื่อต่อบัดเนาะแล้วกับถาปีใหม่เมื่อเล่าบางเถื่อกับสีเมื่ออยู่เล่าเพราะว่าเดือนอีกประมาณเดือนกว่าสองเดือนพี่จอนนี้กันหนาจะได้กลับไปเหตุงานเนาะพี่น้องปีใหม่กันเลย ข่าวหนึ่งข่าวเนียวเนาะข่าวหนึ่งกินแฮมเบอร์เกอร์พี่น้องเพราะว่าถาพี่แม่เมื่อบ่านกะโมมีไผ่หนึ่งกินเถอะนะกับโบเด็กกับบโบเดมีไผ่กินะนะพี่แม่ก็ได้สีหนึ่งกินแฮมเบอร์เกอร์น้องพี่น้องหนึ่งใส่อันนี้คือเกลาอนะพี่น้องโบได้ซื้อหวัวซื้อโมนหนึ่งเด้อพี่น้องเพราะว่าห้าวหนึ่งใส่หนึ่งใส่อันนี้กับพ่อหนึ่งได้อยู่พี่น้อง เขาห้องบัลายนะก็ได้หนึ่งใส่อันนี้เอาซะหนึ่งใส่มอลอะไรกับสแตนเลสมี่ fc อมเมนต์บอกว่าต้องเอาผ้าขาวมาห้องน้องพี่น้องก่อนหนึ่งพี่ใหม่ก็ว่าแม่นเลยพี่น้องถ้าเอาผ้าขาวมาห้องหนาจ้าโบติเน้องพี่น้องหนาจ้าโบติดอันนี้สแตนเลสของเ้าแต่ว่ากะมะหัวสิไปสื่อแถวไรพี่น้องตามตลาดก็จะ เนี่ยบึงคือจังบอคอยเห็นเขาค้ายผาขาวไก่ซีซุปแล้วลละพี่น้องจักน่อยกระซุปแล้วนี่มาพี่น้องตอนนี้เข้ากับซวยเข่าเดียบร้อยค่ะหมอขึ้นเนาะ ตังน้ำเนาะพี่น้องขังเอาไว้อันนี้เป็นไก่ที่ห้าวซับแล้วเนาะพี่น้องเครื่องโตเนาะแกงเบิร์ดหยานกินโบเบิร์ดพี่น้องเขาห่อกระซวยเรียบร้อยสมัยสมที่ห้าวซีแกงเนาะพี่น้องตอนนี้ห้าวซีไปเก็บพักก่อนพี่น้องแต่ว่าต่อจากนี้ห้าวซีไ้พักเสียงเนาะเพราะว่าขังบ้านเขาจะเฮ็ดเทือดนะนะเขาจะเปิดเพลงแอดคาราบาลนาะพี่น้องหยันติดลิคัสซิตก็เลยสิพักเสียงเอาเนาะไปะ มาพี่น้องตอนนี้เขากะกำลังออกมาเก็บพักเนาะพี่น้องตอนนี้กับผักเสียงเอาเพราะว่าขางบานเพิ่นเปิดเพลงพี่แอดคาราบาวเนาะพี่น้องหยานมันติดลิคิาซิตเนาะนี่แหละพี่น้องเป็นพักที่เขาปลูกไว้เนาะพี่น้องตั้งแต่ที่พี่ใหม่ปลูกไว้คลิปก่อนการเล่ยบริทายอัปเดตเนาะพี่น้องตอนนี้พักของเขาก็เริ่มติดแล้วนะพี่น้องมีมะเขือ มีพริกเนาะพี่น้องต้นมะเขือที่เพาะไม่แน่กำลังเริ่มติดเนาะพี่น้องที่เฮาเพาะไว้อันนี้ก็เป็นมะเขือที่เอาเพาะบบเวิร์ดเนาะพี่น้องมามีพื้นที่ปลูกแล้วอ๋อบอกให้หน้าแป๊ะเนาะหนาพี่จอนี่เอาไปปลูกอยู่เนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นพักหอมบัวเนาะพี่น้อง แล้วก็พี่น้องหมือนี้มาเห็นหอยพี่น้องอันนี้เขาเจ้าเอิ้นมาหอยอีกยังพี่น้องแม่มาหอยถากมากินพักเนาะพี่น้องร่วมทั้งเบิร์ดนะหอยนะมีสี่ตัุคนละพี่น้องแต่ว่าตอนถ่ายคลิปมันเห็นสองตแต่ว่าตอนปีใหม่บริษัทถ่ายคลิปอ่ะเห็นอีกสองตเนาะพี่น้องเป็นสี่ตหอยมากินพักเนาะนั่นนีก่กับพักหอมปอบกับหอมบัวกำลังงามพี่น้อง ทัดมาก,กับเป็นพ,พักอันนั้นเนาะนี่ก็เป็นหัวสิงไคพี่น้องหัวสิงไคสิเด็ดไปใส่แกงไก่ใส่นมัยสมเนาะพี่น้องสิดกเอาจักหัวหนึ่งสองหัวเนาะพี่น้องปลูกปลูกไว้เข้ากับพ่อได้กินเนาะพี่น้องบางเธอเขาเห็ดกินนันนี่เข้ากับโบพ่อได้ซื้อนะพี่น้อง กลับมาเบิงพักของเ้าเนาะสีมาท้อนเอาพักอีตู่ล่าเนาะพี่นอ้องหรือว่าฟังไทยเพื่นเอินว่าแมงลักเนาะเด็ดมาดมเบิงพี่นอ้องบ่หอมอยู่วแล้วกะสีท้อนเอาเลยเพราะว่ากอที่สีท้อนเอาห้พี่นอ้องพักของเฮามันจีกันหลายเนาะมันบ่มีหมองบงละพี่นอ้องบ่มีบอนเอาไปปุูกก็เลยคิดว่ามันทีกันก็เลยท้อนเบิดอต้นทรบพี่นอ้อง คอนไปกินที่เรือนันเท้ากับป้าไวาให้มันใหญ่เนาะพี่น้องกำลังงามพี่น้องพักที่พี่ไม่ปลูกเนาะโบท่านโบเคยได้ใส่ผุ้วิอะไรพี่น้องใส่แต่แบบว่าฝุ่นนะนะใส่แต่ฟุน่นขี้ไก่ขี้งัวจะสิ แล้วก็เก็บพักเนาะพี่น้องปีใหม่ทอนเอาเลยสะเพราะว่าพักมันทีรารพี่น้องมันทีรารปีใหม่ก็เลยทอนเพราะว่าขั้นภาษามันใหญ่ขึ้นมามันสิจีกันโผลนะ่เนาะห้อยพี่น้องห้อยมากกินอ่ะน,นะกินพักปีใหม่เมืองเหนือห้อยน้อยห้อยถักเดี๋ยวปีใหม่สิแกงไปออกเนาะออกจากบริเวณเฮือนเนาะพี่น้องจะไตมาแต่ใส่มากินพัก หากะเห็นเมื่อนี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นพักกระเจี๊ยบเนาะที่ข้าปลูกไว้พี่น้องเริ่มติดแล,ะละ้วล่ะเริ่มติดพักปังกับเริ่มใหญ่เนาะพี่น้องจากว่าได้ยินเสียงเพลงกับบ่จักเนาะพี่นไหมสิพยยายามเบาบ่ห้ได้ยินเสียงเพลงเนอพี่น้องเพราะว่าหยานติดลิขสิทธิ์เนาะอันนี้มักเด่นพี่น้องมักเล่นก็เริ่มติดแล้วมักเขือนเนาะมักเขือนมักเล่นเริ่มติดแล้วพี่น้องแต่ว่าพักกระเจะี๊ยบกับงามงามเนี่ย เดี๋ยวกะใหญ่พี่น้องใหญ่ไหวไหวผักกระเจี๊ยบผักปังเดี๋ยวฮอซีฮอสเนาะพี่น้องหมอพดแล้วพี่น้องใส่ใบโหริงไข่ลงไปเนาะพี่เขาเก็บมาบางอย่างนี่แหละ,พ,หหะพ,หพี่น้องแล้วก็ใส่พริกเนาะพริกนี่บิไม่ใส่เป็นพริกแห้งเด้อพี่น้องตำพริกแห้งใส่ลงไป หมอกวดขากันี้พี่น้องแต่ว่าใส่ร้ายเกินไปกับเพชรแล้เพราะว่าอย่าลืมบันน้ำมัสมนี่มันโบม,มาเพชรแล้วก็บโบม,มาเข้มเนาะพี่น้อง้านน้ำมัสมมันเพชรมันเข้มและมันสีเพชรเพชรแห้งเดี๋นะใส่ไก่ลงไปต้มจนไก่เปื่อยเนาะพี่น้องไก่เปื่อยแล้วเขากับเอ้ยบัวทงขนาดว่าไก่เปื่อยเนาะพี่น้อง ผมไปจักหน่อยอันนี้เพราะว่าอันนี้มันเป็นไก่หยาบเนาะพี่น้องก่อนที่เอาซีไซน์น้อยสมต้มไก่ก่อนจักหน่อยเนาะตอนนี้เข้ากะฮดพักเดียบร้อยพี่น้องฮดแล้วกะมาทายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ออีกเทื่อนหนึ่งเนาะต้นมะเขือพี่น้องกำลังใหญ่กำลังงามมะเขืออล้วกัส่วนลายในกระถางหิเป็นมะเขือพี่น้อง ักพริกก็มีประมาณอยู่สี่กระทางหากระทางเนาะอันนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบพันธใดเนาะพี่นอ้องพักปังมักเล่นแล้วก็มะเขือนี่กาลังใหญ่แลวพี่นอ้องกาลังใหญ่กาลังงามกาลังติดเนาะพอเขาปลูกติดแล้วเดียวอีกโบโดนเนาะอีกโบโดนกับไหลแล้วพี่นอ้องกระไดเก็บพักหอมบัวพี่นอ้องเอาสีเก็บพักหอมบัวไปใส่แกงไก่เนาะใส่ปนกันกับ พักอีตู่อะลรพี่น้องห้าก,กะเดกเก็บพักขมบวตั้งแต่ปลูกมาห้าก,กะเดก,เกีฟเหมือนนี้แล้วพี่น้องหมอปดแล้วพี่น้องพร้อมเนาะตบแกงไก่ใส่หน่อไม้สุกของแสบบาดห้าเยอะพี่น้องเด,ดี๋ยวฮัลซีมาปรุงแกงปรุงเยอะพี่น้อง ขนมเขาไปยังเรือก่อนเดียวเนาะเขาเนื้อเซ็ดเลยอะใส่นมแว่าทอใหม่ส่งมันสีบมาเข้มเรือี่เนะเข้มไตเกลืออดนี้โบคอยเข้มบอกเกลืออันนี้มันเป็นเกลือ นอยสมมออกเข้มแต่ว่ามักนั่วพี่น้องใส่นึงแหลกลงไปมนั่วี่น้อง ปลาหน่อยสมมาหมักเข้มแต่ปลาหมักเนื้อด้วยเนี่ยบ่วงหนึ่งกับตึงเนี่ยฮอตจีมาแก่ปงาหน่อยสมไปหอมพี่จอรนี่กินได้ปะกินแบบป่าแกงปลาหน่อยสมกินเป็นไหมบ่เป e ็นเป็นทุกอย่าง sắc khai là cáu, ốc là thề là nói cứ xèo, ốc nháp, nó học tắt lấy, tắt lấy nó. không tắt không ว่าขอจะยัดเข้าไปได <uno> ้แต่ละเม็ดเนาะยัดค่ะยัดทาง่ายกว่ากว่าอันนี้มาจากไหนมาจากบ้านน่าตรงทอกน้ำออกพี่น้องเพราะว่าน้อยสมค่ะ เฮาเด็ไข่เดี่ยวมันสีดำน้องทีหลัง,งถ้าเฮาเฮาตรงกดให้มันลุกไปแซ้นอะกดมันลุไปมันมาสัดแรงที่มันโผล่อะที่มันไม่คืดำดำในสิกินโมเป็นกินโมเสกตุกใส่ตัวนี้เฮาก็เสียมหาหลังพี่น้อง ต้นใหม่สมเด้วแกงต้นใหม่สมใกล้ๆนี่ชื่อว่าเป็นของที่แบบแสบซูดละทีเนาะต้นเงี้ยสมใส่ใกล้ๆใส่ปลาถ้าตรงหลังดีๆเลยทีเนาะกันดีเพราะว่าถ้าหลังดูดินต้นใหม่เอย่ามันสมแหงนะเดี๋ยวสิ น่าจะหน่อยโคทพี่น้องน่าจะได้ใส่เพิ่มด้วยน้ำมันสมเอาน้ำมันสมใส่ลงไปคิดว่าน่าจะเพิ่มน้ำมันสมไปอีกหนึงอง พี่ออใหม่สิเพิ่มน้ำมันผสมไปอีกกําหนึ่งพี่น้อ,องอันนี้มันหน่อยปวดเพราะว่าเขามาก,กินตอนน้ำมันผสมพี่อนนี้กินตอนไก่เดี๋ยวพีใหม่กินตอนน้ำมันผสมบักจิตปลาไหแกงซ้อมเผื่อเอาไว้ให้มันไหลแกงเพิ่มหนึ่งไหลตบปนใส่ปลาก็ได,ได,ปปไปได้ปนน้ำมันผสมใส่ปลาก็ะไรเอาไว้กินก มาพี่น้องเดี๋ยวห่ามาซีมแกงนี่แกงไก่ใส่นมัยสดน้อพี่น้องแมแ่แอาเสบบานเห่อเสบแห้งท เค็มเลือดถึงเนาเป็นเกลือเกลือไม่มีอันไม่มีอะไรเลาวก็ที่ต้นโซเดียมเออเกลือโบโซเดียมโมมีโซเดียมหรือว่าโซเดียมหน่อยนี่แหละพี่น้องดอกเกลือใส่พักอีตู่ของเขาลงไปเลยพี่น้องกับพักหอมบัวเดี๋ยวก่อน หนาะกินมากพริกแกงกระเทียมพริกจันนี่สมชข่มาเด้อพี่น้องกินข้าวเนาะข้าวเนาะที่ไหนข้าวเหนียวกินข้าวหนึ่งข้าวพี่น้องเต็มจิ๊บกินเบิดมหนืออืมอ้ กินหอมแบบแบบแปลกๆหน่อยหนึ่งน้ะพอบาพี่น้องพักอีตูเทียพี่ไมอมาวานค่ะตอนทนนียึดอ่ะพี่ไม่ปลูกพักอีตูหรือว่าพั์ไทยเสิริญว่าแมงลักกับโหระพาเน้องพี่น้องถ้าปลูกไก่กันมาที่นี่มันก็นเลยผสมพันธุ์กันพอเอเอามาเอาน่าเป็นมะวานมันก็นเลยเป็นพักโหระพาผสมผักแมงลักเน้องพี่น้องกินมันก็ได้สีบรได,ด้ออกแบบ แมงลักแท้ๆนะออกแมงแมงลักผสมโหระพาหนูแบบต้มไข่สิจอนเนี่ยหนูสึกว่ามีมีแห้งเห็นไหมพี่น้องบางเทีเราเขากินแต่พัดแต่ทอดแบบไท้ายร้ายแบบ lạng gà mò chim mò thì nọ mò khoai mì héng này, sôm bạc sôm ba cầy ngheo thì đi thì nọ, mò bưởi, khoai nón cang măng thơm mưng rồi đấy, thà thì nọ mày ตอนน้องใหม่สุมเนี่ยเสดพริกกระเพรออีกแล้วนึ่พี่เนาะน้อ,นองใหม่สุมโอเคสวัสดีเด้อทุกคนสวัสดีครับมาดูดีว่าจะสมคำล่ำลือหรือเปล่าเดี๋ยวทุกคนก็ว่าอยู่ในบ้านทำไมใส่หมวกอายทรงผมเนาะทุกคนทรงผม ยังไม่ได้ตัดผม <AUDIBLE. S 1> ลูกเขาเจ้ากับลูกขาเหนียวสิมักคือกันยอโอ้โหพี่จอนนี่ลูกเขาเจ้าเนาะพี่น้องพี่ใหม่ดูขาเหนียวอาหารการกินกันอาจจะแบบมักบัวคอยคือกันบันได จอน,นี่อันนี้มันมเป็นอาหารดีของบ้านปีใหม่แกงน่อ้สมเสียก,กล้ที่นี่ก็ดีอืแซบอกมันเรียกว่าอะไรมันไน,น้น<ม>นนสดหนามเน,ะมมนเาะบางเือเขากินแต่บางเทือเขากินแต่พัดแต่แกงแต่ทอดกินแต่พัดแต่ทอดลายมันบดได้สดหนามันกะสีอบอง่งเห็นไหมนะอ,อันนี้มันได้สดหนา แกง,งน้ไมสนโมทอดมันกระแสบิฐ<ะ>ลูกเขาจะว่าแสบเนาะพี่น้องโอเค <laughs> <Okay, S 2> พี่น้องเดี๋ยวห้องคอตัวกินข่าก่อนเนาะเอาไหมต้มไข่พี่จอนี่แล้วก็เอาไปเจอกันไหมคลิปหนาเนาะพี่น้องถ้าเบื่องว่าคลิปหนาเขาเสียเมนูเอียงเนาะพี่น้องกินบายบาย